Hello my friend ขณะนี้อยู่ที่ ถนนรามอินทราครับเพื่อนๆ เดี๋ยวจะวิ่งไปแถวลาดปลาเค้าลาดปลาเค้า ตอนนี้ก็กำลังผ่าน เซ็นทรัล เอาเซ็นทรัลเซ็นทรัลโอ้เฮ้ยเซ็นทรัลโอ้เฮ้ยเซ็นทรัลโอ้ยสำเนียงเสียงไม่ได้เลยเซ็นทรัลเซ็นทรัลรามอินทราเฮ้ย โอ้โห เซ็นทรัลรามอินทรานี่เอง โอ้เรา มาถึง เป้าหมายแล้วพี่น้อง เลี้ยวซ้าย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  โอ้ my god นี่เราอยู่ตรงนี้ไม่ใช่เหรอแล้วเราไปไหนเนี่ย ถึงแมคโดนัลด์แล้วพี่น้อง เดี๋ยวจอดก่อนจอดก่อน น่าจะอยู่แถวนี้พี่น้อง แมคโดนัลด์ ฝั่งโน้น ฝั่งโน้น เขาเรียกอะไรนะ ลุมพินี อ๋อประมาณนี้พี่น้องโอเคครับ